แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน วันนี้เรามีข่าวร้อนๆมาฝากจากวงการฟุตบอลยุโรป ที่ทำเอาแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียว ข่าวนี้เกี่ยวกับดีลสุดเดือดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างแมนยูและนาโปลี เกี่ยวกับ 2 ดาวยิงตัวท็อป อย่าง Victor Osimhen และ Rasmus Højlund จะจริงหรือมั่ว มาดูกัน จากโพสต์ล่าสุดของ @AttackingFooty บน X เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมา บอกว่า Matt Hargreaves ผู้อำนวยการของแมนยูได้บินไปเจรจากับบอร์ดของนาโปลีที่เมืองเนเปิลส์เลยทีเดียว และสิ่งที่นาโปลีเสนอมาก็คือดีลสลับตัวสุดช็อก โอ้โห นาโปลีพร้อมปล่อย Victor Osimhen ดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาให้แมนยู แต่ขอ Rasmus Højlund บวกเงินเพิ่มอีก 33 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,500 ล้านบาท สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ตอนนี้ Victor Osimhen วัย 26 ปีกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆ กับกาลาตาซาราย ที่เขาไปเล่นแบบยืมตัวจากนาโปลี ฤดูกาลนี้เขายิงไปแล้วหลายประตู รวมถึงแฮตทริกในเกมที่กาลาตาซาราย ถล่มอันตาลิยาสปอร์ 4-0 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และอย่าลืมว่าโอซิเมนเคยเป็นดาวซัลโวของเซเรียอาด้วย 26 ประตู ช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 33 ปี ส่วน Rasmus Højlund ดาวยิงวัย 22 ปีของแมนยู ที่ซื้อมาในราคา 72 ล้านปอนด์ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง แต่แฟนๆ บางคนก็รู้สึกว่าเขายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง แมนยูจะยอมปล่อย Rasmus Højlund ไปง่ายๆ แบบนี้เหรอ แฟนบอลใน X ก็เดือดไม่แพ้กัน มีคนบอกว่า 33 ล้านปอนด์บวก Rasmus Højlund แพงไป แมนยูซื้อ Rasmus Højlund มา 72 ล้านปอนด์นะ อีกคนบอกว่าถ้าได้โอซิเมนมาในราคานี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลย แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับดีลนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันยังมีดราม่าอีกชั้น เพราะมีข่าวว่าอัลฮิลาลทีมจากซาอุดีอาระเบีย ก็พร้อมทุ่ม 40 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวโอซิเมนไปก่อนศึกคลับเวิลด์คัพในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วแมนยูจะสู้ไหวไหม หรือนาโปลีจะเปลี่ยนใจไปขายให้ทีมอื่นซะก่อน คุณคิดว่าแมนยูควรยอมรับดีลนี้ไหม โอซิเมนคุ้มกับการเสีย Rasmus Højlund และเงิน 33 ล้านปอนด์หรือเปล่า แฟนบอลใน X ก็คิดไม่เหมือนกัน มีคนบอกว่า 33 ล้านปอนด์บวก Rasmus Højlund แพงไป แมนยูซื้อ Rasmus Højlund มา 72 ล้านปอนด์นะ อีกคนบอกว่าถ้าได้โอซิเมนมาในราคานี้ ถือว่าคุ้มสุดๆเลย แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับดีลนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้มันยังมีดราม่าอีกชั้น เพราะมีข่าวว่าอัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบีย ก็พร้อมทุ่ม 40 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัว Osimhen ไปก่อนศึกคลับเวิลด์คัพในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วแมนยูจะสู้ไหวไหม หรือนาโปลีจะเปลี่ยนใจไปขายให้ทีมอื่นซะก่อน คุณคิดว่าแมนยูควรยอมรับดีลนี้ไหม Osimhen คุ้มกับการเสีย Rasmus Højlund และเงิน 33 ล้านปอนด์หรือเปล่า มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวร้อนๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าดีลนี้จะจบลงยังไง บายนะ